20ไหมเนี่ยรอดูลอกดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายถึงไหม คูณ9นะคูณ25ไหมคูณ25ไหมคูณ25คูณ25ไหม65คูณ25 1,600โอเค อย่างนี้คุยกันยาว แรงกันยาว แรงกันยาวเลยน้องบ่าว2,300รางวัลก่อนโตนะ รวมทั้งหมดก็เป็น3,000สวัสดีน้องเบอร์ดีเบอร์ดูพี่เด็กสลดเลยวันนี้พี่มาเล่นเกมผีเสื้อนะ butterfly นี่ butterfly ไอ้คนไฟไอ้คนไฟจะใครพีจีสล็อตนี่อ้าวเฮ้ยทำไมมันไม่มาแล้วนะกับมันไม่ได้ไม่ดีไม่ต้องไปเล่นตามมาดูพี่เล่นเล่นอย่างเดียวนะนี่ โอ้ยเน็ตช้านะวันนี้เน็ตช้ามากมาแล้ววันนี้ทุนพี่มี10,000คะแนนไปเนี่ยทีละ30คะแนนแป๊บหนึ่งนะพี่กดไปดู มา ไปครั้งละ100เลยนี่ครั้งละ100เลยน้องบ่าวไม่ต้องว่าเพื่ออะไรทั้งนั้นนะไปเธอหมุนอัตโนมัตินะไปครั้ง50ครั้งนะโอ้มาถึงก็วายได้มา185นะไปแล้วเอามาคูณ2เป็น220ยังมีวายเป็นผีเสื้อผีเสื้อมาเป็น310 930คูณ20โอ้โห10นะนะคูณ20ก็200ก็ถือว่าดีนะตอนนี้กำไรพันกว่าแล้วเลิกเลยไหม <laughs> ยังไปกันต่อนี่รางวัลก้อนโตน้องเบาน้องเบา มา2,035คะแนนนะ ไปกันต่อนะไปกันต่อเราไม่หยุดไม่หย่อนเพียงแค่นี้นะไปยาวๆนะ เมื่อกี้ก็ถือว่าแตกหนักไหมแตกหนักแตกนิดๆหน่อยๆนะ2,000กว่านะ อ๋อวายเปลี่ยนเป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้แล้วจะเป็นผีเสื้อนะ วายมันจะอยู่ตรงนั้นป่ะมันจะประมาณ3รอบ ไป105คะแนนนะ1,250คะแนนนะ ถือว่าดีนะถือว่าดีอยู่ ไม่ คูณ15นะตอนนี้500กว่าคะแนนนะ ก่อนโตไปเลยพี่น้องพันพลื้อหนึ่ง2,000 2,000เท่าไรนะ3,300 3,300มันก็ถือว่าได้อยู่นะหมุนไป6รอบนะ ได้มา4,000แล้วนะตอนนี้กำไร4,000เลิกเลยไหม <laughs> ยังไปกันต่อนะ ไปก่อนนะไม่หยุดไม่หย่อน ไปกันต่อไม่มีหยุดไม่มีหย่อนไม่มีพักไม่มีพรนะไปกันยาวๆนะมา free spin นะ มา free spin แล้วไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้36ครั้งแล้วนะ เราคูลงไปทีละ100แล้วตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่ประมาณ3,000นะไม่รู้จะลดลงไหม ไม่ออกเลยนี่ <laughs> แตกตอนแรกไป <laughs> แตกเยอะไปด้วยนะตอนนี้เริ่มเอากูแล้วใช่ไหมนี่ลุ้น free spin นี่ขอดอกไม้พี่ต้องหยุดหยุดเรียบร้อยนะเรียบร้อยใน free spin เลยนี่เรียบ free spin อย่าไปบอกใคร <laughs> กูคุยกับใครก็ไม่ <laughs> ไปมาเลยมาหมุนฟรี8ครั้งนะครับ มาเริ่มเลยนะหมุนฟรี8ครั้งเริ่มที่คูณ3คูณ3มา50คูณ3เป็น150แล้ววายก็ยังอยู่นะ มาเรือ4 ครั้ง4 ครั้ง ตอนนี้กำไรอยู่ 3,000 มันมาน้อยจังว่า free spin ครั้งนี้ คูณ20จะไปถึงไหมนะจะไปถึงไหมนะจะไปไม่ถึงเลยนะแค่405โอ้ย ให้ free spin แต่ไม่ได้แตกหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะ มาคูณ2มันไม่ได้ให้เยอะเลยนะ free spin รอบนี้ก็นะ1,000 กว่าคะแนนนะไม่รู้ไปถึง20ไหมเนี่ยรอดูรอบดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายถึงไหม คูณ9แล้วคูณ25ไหมคูณ25ไหมคูณ25คูณ25ไหม65คูณ25 1,600โอเคอย่างนี้คุยกันยาวแรงกันยาว แรงกันยาวเลยน้องบ้าว 2,300 รางวัลก่อนโตนะ รวมทั้งหมดก็เป็น 3,500 กว่านะแต่เรามาดูสรุปยอด 3,500 กำไรเนี่ยล็อกนะ 3,560 ไปกันต่อนะตอนนี้กำไรอยู่ 6,000 นะจากทุนเดิม 10,000 นะครับ หรือว่าจะพอดีวะไปอีกนิดนึงนะไปอีกนิดนึงนะ โอ้เมื่อกี้รุ่น free spin ไปกันต่อน้องๆไม่รีบไม่ร้อน โอ้ผีเสื้อนี่ก็บินนะข้างบนนี่ก็ตกไปแต่กระเด็นเลย <laughs> เรือเท่าไรนะเรือ15 ครั้ง ไม่ออกเลยอะพอ free spin เนี่ยพอบนต้องไงออกลุ้นฟรีเรียบร้อย free spin ผมว่าผมละผมเอา free spin 8 ครั้งแล้วผมพอเลยดีกว่านะเพราะว่ามันไม่บื้อว่านะแต่เราก็ยังไม่ขาดทุนนะถือว่าได้ประมาณ 5,000 เกิน 5,000 แน่นอนนะตอนนี้6 ครั้งแล้ว 5 ครั้งแล้วมีวาย คูณ6คูณ6ไปเลยไปแล้วยาวไปแล้วยาวแล้วยาว คูณ25มั้งคูณ25ไปอีก มาอีก50โอ้ย1,200เลย5 ครั้งนี่กูพูดเป็นมอนเลยไม่ใช่ใต้แรงตายแล้ว4 ครั้ง วายเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นผีเสื้อไหมเปลี่ยนเป็นผีเสื้อยังแตกเรียบร้อยไปคูณ35 35ได้ไหม35ได้เถอะได้ทั้งโอ้ย10 คะแนน35ก็ยังดีนะก็ยังดีเดี๋ยวว่าไม่ได้นะ2,045 คะแนน โอเคโอเคได้อยู่ตอนนี้ก็ได้กำไรมา 9,000 ทั้งหมดนี่ผมพอ น่าจะถึงหมื่นกำไร10,000แน่ๆเหลืออีก50 คะแนนเรียบร้อยกำไรเกินหมื่นแล้ว เกินหมื่นแล้วเกินหมื่นแล้ว โอ้ยมา โอ้มา แล้วเดี๋ยวข้างบนมีวายวายลงเรียบร้อยยับยับแม่ยับคูณ50มาอีก 4,000 โอ้โห มาอีก10,000พอบทจะเลิกแม่งให้ยับเลยนอนพอบทจะเลิกแม่งให้ยับเลยแม่งให้ยับเลยแล้วยังไม่หยุดไม่ย่อนนะสรุปรางวัลก่อนโตมาเลยนี่ Super mega win อยู่แล้วซุปเปอร์อยู่แล้วมันไม่ใช่แค่ mega หรอก เชื่อผมนะ เอาไร 24,000 เนาะเนาะสบายบื้อสะดือโบ <laughs> โอเคเหลือสองครั้ง 75 150 2,000โอ้โห สบายแล้วไม่ต้องอะไรแล้วตอนนี้ free spin แล้วเหลืออีกสองครั้ง แตกหนักนะ butterfly นะวันนี้ ครั้งสุดท้ายเรียบร้อย สรุปยอดมา30,000คะแนน สรุปผมได้กำไรมาประมาณ 35,000นะครับน้องๆ จากทุนเดิม 10,000ก็วันนี้ไปแล้ว